สวัสดีครับเพื่อนทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอสูตร HI7 ระยะสั้นฉบับแก้ไขนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้ว โดยสูตรนี้นะครับมีสถิติถูกทั้งหมด 14 งวดนะครับ โดยจากสถิติของสูตรนี้เราจะพบว่าเมื่อนำ หลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ และนำมาบวกกับ 1 4 6 7 นะครับ จะได้เลขเด่นล่าง 4 ตัวเลขนะครับ มา 1-2 ตัวนะครับ และเลขที่ได้นะครับ จะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคิดกันยังไงนะครับ ในงวดที่ 1 นะครับ คืองวดวันที่ 16 เดือน 3 ปี 59 นะครับ หลัก 10 ล่างคือ 0 นะครับ หลักหน่วยล่างคือ 6 นะครับ0บวก6ได้ 6 นะครับ เอา 6 ไปบวก 1 นะครับ ได้ 7 นะครับ เอา 6 ไปบวก 4 ครับ ได้ 0 นะครับ เอา 6 ไปบวก 6 นะครับ ได้ 2 นะครับ เอา 6 ไปบวก 7 ได้ 3 นะครับ เลขที่ออกคือ 3 2 นะครับ นี่ครับ เข้า 3 เข้า 2 นะครับ เข้า 2 ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมางวดที่ 2 นะครับ คืองวดวันที่ 1 เดือน 4 ปี 59 นะครับ หลัก 10 ล่างคือ 3 นะครับ หลักหน่วยล่างคือ 2 นะครับ3บวก2ได้ 5 นะครับ เอา5บวก1ได้ 6 นะครับ เอา5บวก4ได้ 9 นะครับ เอา5บวก6ได้ 1 นะครับ เอา5บวก7ได้ 2 นะครับ เลขที่ออกคือ 9 2 นะครับ นี่ครับ เข้า 9 เข้า 2 นะครับ 2 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับงวดที่ 3 นะครับงวดวันที่ 16 เดือน 4 ปี 59 นะครับ หลัก 10 ล่างคือ 9 นะครับ หลักหน่วยล่างคือ 2 นะครับ9บวก2ได้ 11 นะครับ แต่เอาแต่หลักหน่วยมานะครับคือ 1 นะครับ เอา1บวก1ได้ 2 นะครับ เอา1บวก4ได้ 5 นะครับ เอา1บวก6ได้ 7 นะครับ เอา1บวก7ได้ 8 นะครับ เลขที่ออกคือ 8 7 นะครับ เข้า 8 เข้า 7 นะครับ นี่ครับ 7 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับงวดที่ 4 นะครับงวดวันที่ 2 เดือน 5 ปี 59 นะครับ หลัก 10 ล่างคือ 8 นะครับ หลักหน่วยล่างคือ 7 นะครับ8บวก7ได้ 5 นะครับ เอา5บวก1ได้ 6 นะครับ เอา5บวก4ได้ 9 นะครับ เอา5บวก6ได้ 1 นะครับ เอา5บวก7ได้ 2 นะครับ เลขที่ออกคือ 0 2 นะครับ ครับ เข้า 2 ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาในงวดที่ 5 นะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 5 ปี 59 นะครับ 10 ล่างคือ2 เอ้ย คือ 0 นะครับ หน่วยล่างคือ 2 นะครับ0บวก2ได้ 2 นะครับ เอา2บวก1ได้ 3 นะครับ เอา2บวก4ได้ 6 นะครับ เอา2บวก6ได้ 8 นะครับ เอา2บวก7ได้ 9 นะครับ เลขที่ออกคือ 9 8 นะครับ เข้า 8 เข้า 9 นะครับ เนี่ย 8 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับ งวดที่ 6 นะครับ คืองวดวันที่ 1 เดือน 6 ปี 59 นะครับ 10ล่างคือ9นะครับ หน่วยล่างคือ8นะครับ9บวก8ได้7นะครับ เอา7บวก1ได้8นะครับ เอา7บวก4ได้1นะครับ เอา7บวก6ได้3นะครับ เอา7บวก7ได้4นะครับ เลขที่ออกคือ1 4นะครับ เข้า1เข้า4นะครับนะครับ4เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมางวดที่7นะครับ คืองวดวันที่16เดือน6ปี59นะครับ10ล่างคือ1นะครับ หน่วยล่างคือ4นะครับ1บวก4ได้5นะครับ เอา5บวก1ได้6นะครับ เอา5บวก4ได้9นะครับ เอา5บวก6ได้1นะครับ เอา5บวก7ได้2นะครับ เลขที่ออกคือ7 9นะครับ เข้า9นะครับที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาในงวดที่8นะครับคืองวดวันที่1เดือน7ปี59นะครับ10ล่างคือ7นะครับ หน่วยล่างคือ9นะครับ7บวก9ได้6นะครับ เอา6บวก1ได้7นะครับ เอา6บวก4ได้0ได้0นะครับ เอา6บวก6ได้2นะครับ เอา6บวก7ได้3นะครับ เลขที่ออกคือ53นะครับนี่ครับ เข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับในงวดที่9นะครับงวดวันที่16เดือน7ปี59นะครับ หลัก10ล่างคือ5นะครับ หลักหน่วยล่างคือ3นะครับ5บวก3ได้8นะครับ เอา8บวก1ได้9นะครับ เอา8บวก4ได้2นะครับ เอา8บวก6ได้4นะครับ เอา8บวก7ได้5นะครับ เลขที่ออกคือ55นะครับนี่ครับ เข้า5นะครับ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาในงวดที่10นะครับงวดวันที่1เดือน8ปี59นะครับ หลัก10ล่างคือ5นะครับ หลักหน่วยล่างคือ5นะครับ5บวก5ได้0นะครับ เอา0บวก1ได้1นะครับ เอา0บวก4ได้4นะครับ เอา0บวก6ได้6นะครับ เอา0บวก7ได้7นะครับ เลขที่ออกคือ57ครับนี่ครับ เข้า7ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาในงวดที่11นะครับคืองวดวันที่16เดือน8ปี59นะครับ หลัก10ล่างคือ5นะครับ หลักหน่วยล่างคือ7นะครับ5บวก7ได้2นะครับ เอา2บวก1ได้3นะครับ เอา2บวก4ได้6นะครับ เอา2บวก6ได้8นะครับ เอา2บวก7ได้9นะครับ เลขที่ออกคือ33นะครับนี่ครับ เข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับงวดที่12นะครับ คืองวดวันที่1เดือน9ปี59นะครับ10ล่างคือ3นะครับ หน่วยล่างคือ3นะครับ3บวก3ได้6นะครับ เอา6บวก1ได้7นะครับ เอา6บวก4ได้0นะครับ เอา6บวก6ได้2นะครับ เอา6บวก7ได้3นะครับ เลขที่ออกคือ62นะครับ เข้า2นะครับที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาในงวดที่13นะครับ คืองวดวันที่16เดือน9ปี59นะครับ หลัก10ล่างคือ6นะครับ หลักหน่วยล่างคือ2นะครับเอา6บวก2ได้8นะครับ เอา8บวก1ได้9นะครับ เอา8บวก4ได้2นะครับ เอา8บวก6ได้4นะครับ เอา8บวก7ได้5นะครับ เลขที่ออกคือ42นะครับ นี่ครับ เข้า2ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับในงวดที่14นะครับ คืองวดวันที่1เดือน10ปี59นะครับ10ล่างคือ4นะครับ หน่วยล่างคือ2นะครับ4บวก2ได้6นะครับ เอา6บวก1ได้7นะครับ เอา6บวก4ได้0นะครับ เอา6บวก6ได้2นะครับ เอา6บวก3เอา6บวก7ได้3นะครับ เลขที่ออกคือ33นะครับ นี่ครับ เข้า3นะครับที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับคืองวดที่15นะครับ งวดที่15ครับนี่ครับ งวดวันที่16เดือน10ปี59นะครับ หลัก10ล่างคือ3นะครับ หลักหน่วยล่างคือ3นะครับ3บวก3ได้6นะครับ เอา6บวก1ได้7นะครับ เอา6บวก4ได้0นะครับ เอา6บวก6ได้2นะครับ เอา6บวก7ได้3นะครับ งวดนี้นะครับ จะได้เลขเด่นคือ7 0 2 3นะครับถ้ามานี่มาที่หลักหน่วยนะครับ และผมก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยจะมาฝากนะครับ สูตรนี้นะครับ จากสถิตินะครับเพื่อจะเห็นว่าไอ้ช่องบวก1นี่นะครับ นี่ครับช่องนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ มีแต่งวดนี้งวดเดียวนะครับ ที่มันออกนะครับดังนั้นถ้าเลขเน้นเด่นจริงๆนะครับ จะเน้นที่3ตัวหลังนะครับ เลขคือเลข0เลข2เลข3นะครับ ที่มีโอกาสที่จะมาหลักหน่วยมากกว่านะครับ ส่วน7นี่ก็มาน้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็ซื้อกันไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากดูคลิปหวยทั้งหมดของงวดนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ URL ด้านล่างนี้ครับ ในช่องคอมเมนต์นะครับ ซึ่งจะมีการอัปเดตทุกครั้งทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร HI7 ระยะสั้นฉบับแก้ไขนี้ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ